จากภูเก็ตนะครับจะพาคุณผู้ชมกลับมาต่อที่จังหวัดยะลานะครับโดยทางจังหวัดยะลาได้มีการจัดงาน 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมโกตาบารูเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่จังหวัดยะลานะครับโดยทางจังหวัดยะลาได้มีการจัดงานกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนโดยมีนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนางสุนิสาอยู่หนูสิงห์วัฒนธรรมจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนเทศบาลตำรวจผู้นำชุมชนและประชาชนร่วมงานคึกคักกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่ตลาดเจริญเนขออภัยนะครับตลาดเจริญนิพลาซ่าโกตาบารูตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลาเพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้ชุมชนแสดงศักยภาพทางวัฒนธรรมสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานศิลปะพื้นบ้านและส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นโดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความภาคภูมิใจในมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ครับ
ภายในงานค่ะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน อาทิรำกรีดศีละ และหนังตะลุงมาลายู การจำหน่ายสินค้าวัฒนธรรม เช่นข้าวเหลือง ไก่กอและ ไตปลาแห้ง น้ำสมุนไพรดอกดาหลา และขนมโบราณอย่างลอปาติแก สำหรับตลาดเจริญนิพาซ่าเป็นตลาดชุมชนจำหน่ายสินค้าอาหารพื้นบ้าน ผลผลิตทางการเกษตร ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโกตาบารู สะท้อนวิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมของชาวไทยพุทธและมุสลิม โดยมีทั้งร้านค้าสถานที่ละหมาด ห้องน้ำ และโต๊ะเก้าอี้ไว้คอยให้บริการ ซึ่งนอกจากจะเป็นพื้นที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของชุมชน ในการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ